วัดบ้านดอน หมู่สิบ ตำบลบุ่งขี้เหล็ก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี และร่วมเป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์มหาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ สิบห้า และ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสมทบทุน บูรณะศาลาหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรม และสร้างใหม่อีก สาม หลังให้แล้วเสร็จเพื่อใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนา และใช้จัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตในปีต่อไป โดยกำหนดการทอดผ้าป่าสามัคคีและเทศมหาชาติ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ สิบห้า และ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดการวันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้านาฬิกา ประเพณีเซิงข้าวเหนียว หกนาฬิกา เทศคาถาพัน เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์และสามเณร แปดนาฬิกาสามสิบนาที เทศมหาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์และสามเณร และตั้งกองผ้าป่าสามัคคี เวลา สิบห้านาฬิกา ผ้าป่ากองละ หนึ่งร้อย บาท หรือตามกำลังศรัทธา เวลา สิบแปดนาฬิกา ขอเชิญร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เย็น วันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคี และฉลองผ้าป่าสามัคคี และขอเชิญญาติโยม จองวัสดุอุปกรณ์เพื่อใช้ในการก่อสร้าง เสาต้นละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หินทรายคิวละ หนึ่งร้อย บาท สังกะสีแผ่นแผ่นละ ห้าสิบบาท เหล็กเส้นเส้นละ ยี่สิบ บาท ดินถมศาลาเที่ยวละ หนึ่งร้อย บาท เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์และสามเณร สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์และสามเณร สิบสองนาฬิกาขอเชิญรับประทานอาหารร่วมกัน และเวลา สิบสามนาฬิกาถวายผ้าป่าสามัคคีและระฆัง โดยมีพระครูโสพลรัตนปัญญา เจ้าคณะตำบลบุ่งขี้เหล็ก เจ้าอาวาสวัดบ้านดอน เป็นประธานดำเนินงานฝ่ายสงฆ์พร้อมพระภิกษุสามเณรวัดบ้านดอน ท่านสามารถทำบุญผ่านบัญชีธนาคารธกสสาขาสูงเนิน เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า สี่ สาม สาม สี่ สอง สาม ชื่อบัญชีวัดบ้านดอน ติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สอง ห้า พระครูโสพลรัตนปัญญา เจ้าคณะตำบลบุ่งขี้เหล็ก เจ้าอาวาสวัดบ้านดอน หรือติดต่อที่ผู้ใหญ่สุชินภูมิโคกรัก ผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนหมู่สิบ ตำบลบุ่งขี้เหล็ก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สอง หก สาม ห้า ส มหนึ่งหก พระครูโสพลรัตนปัญญา เจ้าคณะตำบลบุ่งขี้เหล็ก เจ้าอาวาสวัดบ้านดอน และคณะกรรมการวัด กรรมการหมู่บ้าน และชาวบ้านดอน จึงขอบอกบุญมายังญาติโยมที่มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมทำบุญในครั้งนี้ ขออนุโมทนาบุญกุศลให้ญาติโยมทุกๆท่าน ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ญาติสนิทมิตรสหาย เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกประการเทอญ
ชี้ช่องทางตั้งสติแล้วให้ปล่อยวางเดินทางได้โชคมีชัย